อวยพรงานแต่งงานของคุณมุนินนะครับ ก็เพื่อน ความมา บอกว่าคุณมุนินเนี่ยเป็นแฟนเพลงของ Slot Machine ครับ ก็ ก่อนอื่นก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขมีชีวิต รักมีครอบครัวที่สมบูรณ์นะครับ
มาเร็ววัดไปไหนแล้ว
คุณวัดคุณวัดครับ คุณวัดเชิญครับ คุณวัดมา
ใจเย็น
เจ้าสาวฟังให้มีบุตรหลานให้
มามามา อ่าอ่าเร็วเร็ว
ครับผมขอบคุณมากนะครับยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ
ของขวัญจากคุณวัดครับ เป็นคำอวยพรจาก Slot Machine ครับน่ารักมาก ๆ เลยนะครับอ๋อนี่คือความรักที่ อ่ะอันยืนไม่ไหวแล้วหนึ่งนะฮะ <laughs> เขาอ่อนครับเขาอ่อนเขาอ่อนนะนั่นคืออีกหนึ่งความประทับใจอีกหนึ่ง moment ในงานของเราในค่ำคืนนี้ครับโอ้โห ผมเชื่อเหลือเกินว่าทุกท่านจะอิ่มไปด้วยความสุขที่ ความรักของทุกคนมอบให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวในครั้งนี้ครับเสียงปรบมือให้กับทั้งคู่และคุณวัดอีกครั้งหนึ่งครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรียนเชิญทั้งคู่นะครับ ผมได้เข้าสู่พิธีการต่อไปเลยนะครับ เดี๋ยวจะมีวงดนตรีเพราะๆนะครับ ผมมาขับกล่อมบทเพลงให้กับทุกท่าน เพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วในช่วงนี้ ขอเสียงปรบมือให้กับทีมงานดนตรีอีกครั้งหนึ่งครับ